ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้มาแน่กับเจ้า All New Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบ ใหม่ รถยนต์อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งจากทางค่าย Isuzu ซึ่งล่าสุดวันนี้ก็ได้มีการเปิดเผยวิดีโอ teaser ของเจ้า mu X ออกมาประมาณ สิบห้า วินาทีกันเท่านั้นเองนะครับ โดยรายละเอียดต่างๆภายในคลิปที่เราเห็นนั้นก็จะเห็นได้เลยว่าการออกแบบดีไซน์ทั้งด้านไฟหน้า ไฟท้าย ประตูด้านข้างตัวรถ แล้วก็มิติตัวรถเต็มๆของเจ้า mu X ตัวนี้กันเลยนะครับ ซึ่งจากในตัวอย่างนี้ที่เราเห็นอย่างได้ชัดเจนเลยนั่นก็คือ ด้านโคมไฟหน้าของเจ้า mu X ใหม่ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งรายละเอียดรูปร่างหน้าตานะครับ จะไม่เหมือนกับ Isuzu D-Max เลยซะทีเดียว จะเป็นการออกแบบโคมไฟหน้าใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Daytime Running Light แบบตัว L ซึ่งดูไปดูมานะครับ ผมคิดว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Mercedes-Benz A-Class หรือไม่ก็ เอ็ม จี แซด เอส Minor Change ใหม่ตัวนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าไฟ Daytime Running Light แบบนี้ รถยนต์สมัยใหม่มักนิยมใช้กันมากเหลือเกิน แต่ว่าที่จะแตกต่างออกไปจาก เอ็ม จี แซด เอส นั้นก็จะมีขีดตรงกลางเล็กๆที่เพิ่มมาตรงกลางโคมอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ทำให้ดูแปลกแหวกแนวออกไปนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลย นั่นก็คือจะเห็นลูกแก้วแบบ projector lens ซึ่งภายในลูกแก้วนั้นถ้าให้ผมคาดเดานะครับ ก็จะเป็นหลอดแบบ Full แอล อี ดี ที่สามารถเปิดปิดเองได้แบบอัตโนมัติ และสามารถปรับระดับไฟสูงต่ำเองได้แบบอัตโนมัติอีกด้วย ก็จะประมาณว่าคล้ายๆกับไฟหน้าแบบอัจฉริยะเหมือนกับรถยนต์ยุโรปที่ใช้กันอยู่ในสมัยนี้กันอีกด้วยนะครับ
Okay.
และจุดที่ สอง ก็จะเป็นด้านท้ายของ Isuzu MU-X นั่นเอง ซึ่งจากวิดีโอนี้ที่เห็นได้ชัดเลย ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding ที่ออกแบบมาให้ดูสวยงามโฉบเฉี่ยว ด้านท้ายก็จะเห็นโลโก้ Isuzu ตัวใหญ่ตรงกลางเลยนะครับ ซึ่งการออกแบบด้านท้ายตัวนี้ก็จะทำให้เราเห็นได้ว่าท้ายของ mu X ตัวใหม่ จะไม่ค่อยมีเหลี่ยมคมเหลี่ยมสันอะไรมากแล้วนะครับ ก็จะมาเป็นแบบสไตล์โค้งมน ดูเรียบง่ายแต่สวยงามโดดเด่น อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการฉีกแปลกแหวกแนวออกไปจาก mu X ตัวเก่าๆกันเลยนะครับ และอีกช็อตหนึ่งก็คือด้านเส้นสายด้านข้างตัวรถนั่นเอง ซึ่งจากวิดีโอ teaser นี้นะครับทำให้เราเห็นว่าลวดลายตรงแผงประตูข้างนั้น ไม่ค่อยมีเหลี่ยมคมเหลี่ยมสันอะไรมากเลย สังเกตได้จากแสงไฟที่วิ่งพาดผ่านตัวรถนะครับ วิ่งพริ้วเป็นตัว S ลาดโค้งกันไปตามตัวรถกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็จะมีการออกแบบดีไซน์ด้านข้างประตูแถวที่ สอง จะไม่คล้ายกับ Isuzu D-Max ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับ และช็อตสุดท้ายตรงนี้ที่เราเห็นมีแสงไฟวาบสว่างจากทางด้านท้ายของ All New mu X ใหม่ตัวนี้ ก็เผยให้เห็นถึงรายละเอียดรูปทรงตรงด้านท้ายนั่นเอง จากที่ผมเห็นนะครับ จะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดไม่เหมือนกับ mu X Gen เก่าที่ใช้กันอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งจากที่เห็นก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากค่ายพันธมิตร Mazda อย่างแน่นอน เพราะว่าด้านท้ายนี่ให้รมดูแล้วหรูหรายาวใหญ่คล้ายกับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด กันเลยนะครับเนี่ย ส่วนตรงด้านไฟท้ายนั้นก็เห็นมันยื่นออกมานิดหน่อย อันนี้ก็น่าจะเป็นดีไซน์จากทางด้านข้างถึงทางด้านซ้าย ให้ดูมีมิติโค้งมน แต่แฝงไปด้วยความดุดัน เป็นการออกแบบดีไซน์ท้ายใหม่หมดจดของ All New mu X ตัวนี้ใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ และอีกจุดหนึ่งก็จะเห็นราวหลังคาแบบ roof rail ที่ built-in มาให้กับตัวรถกันอีกด้วย ซึ่งจากวิดีโอ teaser ท้ายคลิปตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเห็นถึงความใหญ่ความยาวและความสูงของเจ้า mu X ตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็นรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งจากทางค่าย Isuzu ที่จะมีความใหญ่ความกว้างความยาวมากที่สุดตั้งแต่ที่เคยทำ mu X กันออกมาเลยนะครับ โดยจากวิดีโอ teaser สิบห้า วินาทีที่ได้มีการปล่อยออกมาคลิปนี้กันแล้วนะครับ เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกับภาพการจดสิทธิบัตรที่ได้มีการหลุดออกมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะทำให้เราเห็นได้ว่าด้านหน้าของเจ้า Isuzu MU-X ใหม่ตัวนี้ ก็จะได้รับการออกแบบดีไซน์เป็นลูกครึ่งกึ่งผสมระหว่าง Isuzu D-Max กับทางค่าย Mazda พันธมิตรใหม่ของทาง Isuzu เขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่มาสไตล์แบบโคโดดีไซน์แต่ว่าก็ยังมีกระจังหน้าแบบเขี้ยวๆที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Isuzu กันอยู่ ซึ่งจากภาพนี้แล้วถ้าเรานำไปรวมกับไฟหน้าดีไซน์ใหม่จากในคลิป teaser ก็จะให้ความสวยงามดุดัน และความหรูหราไปพร้อมๆกันสไตล์แบบ Isuzu บวกกับ Mazda กันเลยนะครับ
Okay.
ส่วนรูปทรงด้านข้างนั้นก็จะเหมือนกับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด อย่างที่ผมได้ว่ามานั่นแหละครับ มีการยืดด้านท้ายในเบาะนั่งแถวที่สามออกไปทำให้เบาะนั่งแถวที่สามนั้นจะมีความสะดวกสบายกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ลบคำครหาจาก mu X ตัวเก่ากันได้เลยนะครับ และจากภาพ render ที่มีการออกแบบโดย car advice dot com นั้น ก็จะเผยให้เห็นถึงรายละเอียดรูปร่างหน้าตากระจังด้านหน้าใหม่ ดีไซน์ด้านข้างแบบใหม่ ที่ทาง Car Advice นั้นเขาคิดว่าเจ้า mu X ตัวใหม่นี้ก็จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายแบบนี้นั่นแหละครับแต่จาก teaser วิดีโอที่ปล่อยกันออกมาวันนี้แล้ว ก็ให้เราลืมไฟหน้าแบบ Isuzu mu X กันออกไปได้เลยนะครับ จะไม่ใช่ดีไซน์แบบนี้กันแล้ว ก็จะเป็นดีไซน์คล้ายๆกับไฟหน้าของ เอ็ม จี แซด เอส นั่นเอง ซึ่งถ้าได้ถูกใส่เข้าไปในกระจังหน้าแบบโคโดดีไซน์แล้วแล้วก็ผมก็คิดว่ามันก็จะเป็นรถ พี พี วี อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งที่มีความสวยดุดันมากที่สุดในตระกูล พี พี วี ในประเทศไทยกันไปเลยนะครับ สวยงามจริงๆส่วนทางด้านขุมพลังของเจ้า All New Isuzu mu X ใหม่ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง เครื่องยนต์ โดยรุ่นล่างๆนะครับ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร วี จี เอส Turbo ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และดีไม่ดีนะครับ รุ่นล่างสุดอาจจะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดก็เป็นได้ และอีกเครื่องยนต์หนึ่งเลยนะครับ ก็จะอยู่ในตัวท็อปๆ โดยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร วี จี เอส Turbo แบบขี้แปรผันเพราะมิเตอร์คูลเลอร์ ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ ซึ่งทั้งสองเครื่องยนต์นี้นะครับ ก็จะถูกยกออกมาจากเจ้า All New Isuzu D-Max กันนั่นแหละครับ ส่วนระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่จะถูกใส่เข้ามาใน All New mu X ใหม่ตัวนี้ ก็คาดว่าจะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าเองแบบอัตโนมัติ มีระบบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ rain sensor มาให้ มีระบบ Engine Remote Start ที่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้จากกุญแจรีโมท มีเซ็นเซอร์กระยะด้านหน้า สี่ ตำแหน่ง ด้านท้ายอีก สี่ ตำแหน่ง ฝาประตูด้านท้ายนั้นสามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า จะได้ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วถึง ยี่สิบ นิ้ว ภายในห้องโดยสารก็จะถูกตกแต่งออกไปใหม่ ให้มีความแตกต่างจาก All New Isuzu D-Max กันเลยนะครับ ส่วนด้านระบบความปลอดภัยที่ใช้กันมานั้น ก็ไม่น่าจะหนีจากเจ้า D-Max รุ่นท็อปกันหรอกนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบช่วยลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก บี โอ เอส มีระบบไฟฉุกเฉินแบบอัตโนมัติเมื่อเราเบรกแบบกระทันหัน มีระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันการเลื่อนถลาย traction control มีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบช่วยลงบนทางลาดชัน มีระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง และที่สำคัญเจ้า All New mu X ใหม่ตัวนี้ ก็จะให้ถุงลมนิรภัยมารอบคันทั้งหมด หก ตำแหน่งกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าด้านข้างและม่านถุงลมนิรภัย แต่ระบบความปลอดภัยที่ผมคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาก็ได้จับมือกันกับพันธมิตรอย่าง Mazda และก็น่าจะเอาฟังก์ชันต่างๆ ที่มีอยู่ใน Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด เข้ามาใส่กันใน All New mu-X ใหม่ตัวนี้เลยนั่นก็คือ มีระบบรักษารถที่อยู่ในเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้าและระบบเบรกให้แบบอัตโนมัติ ระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบ Adaptive Cruise Control ควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติแปรผันตามรถคันหน้า จนถึงจุดหยุดนิ่งมาให้ ซึ่งระบบต่างๆที่ผมว่ามานี้นะครับ ถ้า All New mu-X ใหม่ตัวนี้ถูกจับยัดใส่เข้ามาจริงๆ แล้วก็ผมก็คิดว่าตลาดรถ พี พี วี ในประเทศไทยนั้นต้องสั่นสะเทือนอย่างแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ไม่รู้ว่าวันเปิดตัวจริงจะมีฟังก์ชันพวกนี้มาให้หรือเปล่า ถ้าเขาใส่มาให้จริงๆแล้วแล้วก็บันเทิงแน่นอนล่ะครับ ตลาดรถ พี พี วี ในประเทศไทย
Okay.
ซึ่งกำหนดการเปิดตัวของเจ้า All New mu-X ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะเปิดตัวกันในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้อย่างแน่นอน ณ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า สยามพารากอน ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา โดยการเปิดตัวในครั้งนี้ก็ยังเป็นครั้งแรกในโลกกันอีกด้วย และถ้าหากใครไม่สามารถไปรับชมตัวจริงเสียงจริงณสยามพารากอนกันได้แล้วแล้วก็อย่าลืมติดตามกันในแฟนเพจ Facebook Isuzu MU-X หรือไม่ก็ใน YouTube Isuzu Thailand Official ซึ่งเขาก็จะมีการไลฟ์สดการเปิดตัวครั้งแรกในโลกของเจ้า All New mu-X ใหม่ตัวนี้มาให้รับชมกันอีกด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาชม อยากดูสรุปสเปคออปชั่นนู่นนี่นั่นของเจ้า All New Isuzu mu-X ใหม่ตัวนี้แล้วแล้วก็ก็สามารถติดตามชมในช่อง car สามหกห้า Channel ของผมช่องนี้กันได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ